กับกระปุงก็ยังว่าพอดีแต่50 บาท <laughs>
ทางมาขรุขระ
เออ ขึ้นเขา
เห็นบ่เห็น
ใช้เกียร์ขึ้นเขาก่อน
รถคนมาเลย ตอนนี้เราอยู่ที่ กังหันลมร่มเกล้าอำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารค่ะพี่น้องค่ะกับสาลิตี้พาเลาะในช่อง YouTube เนาะเมื่อสาลิตี้พาเลาะมา ถ่ายวิวยามแลงให้ FC เบิ่งนำกันค่ะพี่น้องมาเบิ่งนำกันค่ะ
ตะเว็นตกดินมางาม
วิว โอ้ยงามเนาะ มันกำลังตกดินเนาะพี่น้องพุ่นกังหันลม ใหญ่เนาะนี่ค่ะ สวยค่ะมากับน้องสาวเนาะ นี่ค่ะพี่น้องโอ้ยงามมาก งามงามตะเวนงามนี่งามค่ะพี่น้อง เสาต้นใหญ่พร้อมเนาะ
นี่ผมต้องหา โอ
ค่ะนี่เลยก็ค่ะ
้
โอ้ยเยอะมากเลยนะ นี่ค่ะพี่น้อง
คือใหญ่แท้
มีหลายเสาเนาะเดี๋ยวอันสาวจิพะเราหอดเสาพุ่น <laughs> หอดเสาต้นพุ่นพุ่นพุ่นค่ะพี่น้องจะให้น้องสาวจอดให้
สิบ่ล้มใส่หัว
FC เบิ่งนะคะเราจะ ถ่ายรูปให้เบิ่งนะคะว่างามซ้ำใดเวลาตอนนี้เนาะ นี่ค่ะ
ว่ามันเสาน้อยๆมาเบิ่งไกลๆ
โอ้ยใหญ่เด้อ เรายังไม่ถึงจุดเช็คอินนะคะตอนนี้เรากำลังจะไปเรื่อยๆค่ะ บรรยากาศยามแลงด้วยกันเนาะ นี่ค่ะ
นี่ไงเขาให้เข้าไปได้อยู่นะตรงเนี้ย
ให้ได้อยู่แต่เราเลี้ยวเข้าไปฝั่งโน้นหน่อย
เราเลี้ยวเข้าไปใช่ไหม ไปทั้งหมดแม่นบ่แม่
มันเป็นจุดเช็คอินเลย
อ๋อมันจะเป็นแต่ละเสาแต่ละเสาให้บอกหนูได้เลยนะ
อันเสาร์ เราจะไปถ่ายรูปไหมล่ะ
นี่ไงตรงนี้สวย
ถ่ายรูปเสา ก็ไปถ่ายสิ
ป๊าดเสาแต่ละเสา เขาเฮ็ดแข็งแรงบ่ล่ะนี่ สิบ่ล้มทับคอเราบ่
เธอกลัวแล้วเหรอ เธอไปอยู่ใกล้ๆเธอยิ่งจะกลัว
แสดงว่ามันขึ้นไปได้
เธอลงรถไปเลยนะเธอลงรถไปเธอจะกลัว
หมดเวลาสนุกแล้วสิ
นั่นไงจุดเช็คอินด้านหน้าด้วย ด้านหน้าด้วย
ติงกี้วิงกี้
นั่นไงที่ถ่ายรูปวิวสวยๆ มีกระต๊อบ
สี ลาลา
มีกระต๊อบริมมูลนั่นน่ะ อู้ สวย บริ ป่าอ้อยป่ามันก็มีเด้อ ทั้งเทิงนี่เนาะ ทั้งเทิงนี่ก็มีป่าอ้อยป่ามันพี่น้อง เราขึ้นเขานะคะ หูก็เริ่มอื้อแล้วค่ะพี่น้อง โอ้ย สวยเนาะ บรรยากาศตรงนี้เนาะ นู่นน่ะ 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 โอ้ย สวยงามมาก งามงาม